สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ นายรู้เรื่องหรือยัง เรื่องที่นักเรียนถูกลอบทำร้ายเกี่ยวข้องกับลัทธิฟานเทียนด้วยละ ลัทธิฟานเทียน กลุ่มมนุษย์ที่ต่อต้านสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ใช่ พวกมันคิดจะล้มล้างสวรรค์ จึงทำทุกอย่าง รวมถึงการสังหารมนุษย์ด้วยกันเอง เป็นกลุ่มคนที่บ้าจริงๆเลย ที่แท้ก็เป็นกลุ่มต่อต้านรัฐบาล แถมยังทำร้ายนักเรียนและประชาชนด้วย ดูเหมือนว่าโรงเรียนเต๋าก็ไม่ปลอดภัยแล้ว โจปาย นายคิดว่าเรื่องในครั้งนี้เป็นฝีมือของลัทธิฟานเทียนเหรอ ผู้หมวดลี พี่ลี ผมคิดว่าแค่สัญลักษณ์อันเดียวยังไม่สามารถชี้วัดได้หรอกครับ จึงยังไม่คิดว่าเป็นฝีมือของพวกมัน เข้าใจแล้ว แต่ฉันมีคำถาม นายบอกว่านายสงสัยผู้หญิงห้องข้างๆ แต่ทำไมถึงไม่บอกอาจารย์ เธอคนนั้นอาจจะกำลังถูกไล่ออก ถ้าหากว่าผมสงสัยเธอ มันจะสร้างผลเสียต่อเธอเป็นอย่างมาก ฉันจะพยายาม เพราะงั้นผมก็เลยอยากตรวจสอบเรื่องนี้โดยที่ส่งผลกระทบน้อยที่สุด ไม่คิดเลยว่านายเองก็จะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนเหมือนกัน ป่ะ พาฉันขึ้นไปดูหน่อย ห้องนี้แหละครับ มักจะมีเสียงเคาะประตูดังมาจากห้องนี้ทุกคืนเลย อืม พี่ลี พวกเราตรวจสอบแบบนี้มันอันตรายไปหน่อยไหม ไม่ต้องห่วง เห็นแบบนี้แต่ฉันก็เก่งเหมือนกันนะ หืม มีอะไรเหรอครับ ด้านในมีวงเวทแปลกประหลาดกำลังขัดขวางพลังแห่งเทพหยวนของฉัน ถึงจะเป็นฉัน ถ้าจะบุกเข้าไปแบบนี้ก็อาจจะเกิดผลที่รุนแรงตามมา จะบุกเข้าไปไหม เรายังไม่มีหลักฐานมากพอ อย่าดีกว่าครับ ที่เธอวาดวงเวทไว้ก็คงอาจจะเป็นเพราะว่าของที่อยู่ด้านในสำคัญมาก ก็ได้ ในเมื่อจะเกิดเสียงดังตอนกลางคืน ดูเหมือนว่าคืนนี้ฉันคงต้องนอนกับนายไปก่อนแล้วล่ะ พี่ลี ผมไม่มีปัญหาหรอกนะ เชิญทางนี้เลย อย่าพึ่งเลย ฉันขอเดินดูบริเวณโรงเรียนก่อนว่ามีร่องรอยของลัทธิฟานเทียนหรือเปล่า นายกลับไปรอฉันที่ห้องก่อน ก่อนที่ฉันจะกลับไปถึง นายอย่าเพิ่งหลับล่ะ ครับ ฉันหลับได้ไงเนี่ย ดึกป่านนี้แล้วเหรอ ทำไมยังไม่มาอีกนะ หลี่ซิวจูหนีกลับบ้านไปแล้วหรือไง เอ๊ะ ไม่มีรอยอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทั้งๆที่ได้ยินเสียงเหมือนกับมีอะไรทะลุกำแพงมา เหม็นชะมัด กลิ่นแบบนั้นมาอีกแล้ว ห้องนี้ไม่ปกติ ไอซ่า พวกเราต้องไปจากที่นี่ ถูกล็อกเหรอ เป็นไปไม่ได้ ด้วยพลังแห่งเทพหยวนของฉัน ประตูบานนี้ควรจะเปิดได้สิ ใช่จริงๆด้วย ไม่มีช่องโหว่อะไรเลย ห้องนอนของฉันถูกปิดตายแล้ว สถานการณ์แบบนี้มันหนักหนาเกินกว่าที่ฉันจะรับมือได้แล้ว ทำไงดี